สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว หลังจากขึ้นแต่ดำไห่ดำนาตอนเที่ยงแล้วเราก็สิเข้าไปหาเลาะโคกเลาะป่า ไปหาแนวอยู่แนวกินก่อน ยังบ่มีของกินกินเที่ยง แม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นทางหนูไว้เนาะทุกคน สิไปอูดทางหนูว่ะจักอยู่บนใดเจใดสปูยังบ่เคยไปดอก ไปอูดหนูบ่เคยจักเทื่อเพราะว่าเขตนี้มัน มันบ่ค่อยมีหนูเนาะทุกคนเลย หนูมันกระดับสูญหายไปเบิดเลย ประชากรหลาย อาหารมันก็เลยเริ่มเบิดไป โดนโดนเถื่อไปหาเลาะโคกเลาะป่า ส่วนลายป่าแถวนี้มัน มันเป็นโคกหอมๆ เป็นป่าหอมๆบ้านเขตบ้านของสปูบ่ค่อยมีนกนูปูปีกหลายดอกทุกคนเลย มันดับสูญไปเบิดแหละ ประชากรก็หลายโคกก็แคบ ของอยู่ของกินนี่ก็หายากเติบ หาเบิ่งเห็ดก่อน ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกก็ออก เห็ดปวกจิก จักสิมานหรือบ่มานมื้อนี้ แถวนี้แหละเห็ดปวกมันเคยออก ทางไปเลี้ยงงัวของสปูนี่นี่ บ่ได้เลี้ยงงัวโดนแล้วคิดฮอดงัวเห็ดมันหยังอันนี้บานหุ่งอยู่ เห็ดผีเบื่อ เฮ้อมานแต่เห็ดผีเบื่อ มันเห็ดปวกอีหลีบ่มานเลาะมาหลายแล้วยังบ่เห็นอยู่เห็ดปวก เห็ดหยังก็บ่ได้เห็นพอดอก เฮ้อเฮ้อสิได้กินตอนเที่ยงอยู่บ่อาหารนี่ก็ได้ฮอดบ่อนแล้วโอ้ อยู่บ่อนนี้เนาะซะ กำลังหยัดผดไม้เขา เพื่อที่จะอูดหนูนะทุกคน ใครเคยอูดหนูแน่ หนู
ไม่เขาเอาเอาและไม่เขาทิ้ง
มาลุ้นกันเนาะ
ไม่ แอบ แอบที่เดียวไปเลย
ย่างไปย่างมาทุกคนป้าดเจอเฮ็ดบาดเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดทานทุกคน หนึ่งดอก
หนู
สองดอก สามดอกมันมาเลยนี่ ใกล้ๆกับบ่อนอูดหนู มานมันบ่อนนี่ มาเราลุ้นนำกัน กำลังควันกุมๆ
ตัวไปเลย
ต้องเว้น
ระวังเด้อมันติดแล้วเด้อ
แม่
เขาก็เด้อเขาก็ติดมา เอาไปเห็ดอะไร สามดอกมันเข้าไป
อย่างนี้ก็ได้มันหลบทางอย่างนี้ก็ได้
เอฟเฟกต์มาแล้ว กำลังยังไม่ได้ขึ้นฮอดแปลงเนาะ
ออกแล้วเนี่ย
เป็นห้องนะ
คนอยาก คนหากระถางที่ยังแปลงหรือหากระเห็ดและในยอด
เป็นห้อง
ฮะ ไม่จบเลยก่อน
ห้า
อูดจนสิใหม่โกนเลยยังบ่ออก หนูมันหนีแล้วทุกคนเลย บ่ได้กินมันดอกนะนี่ค่ะ บ่มีหนูสันเนาะ โมค่ะ เออ สงสัยไปโกนใหม่เลย ไปหาเลาะโคกหาเห็ดหาหอนก่อน เมื่อกี้นี่ก็มาได้เห็ดถ่านสามดอกในหมดนี่ เงากกติวนี่ ว่าสิได้กินปีกหนูบ่ได้กินจ่อยเนาะยาย โอ้ เอาเพียงแม่นะ ฟู
ถ่ายละเมื่อแล้วขอกัน
จ้ะ เอาปวกมาเกลือป่า ก็เดียวว่าเห็ด แทใบตอง เด้ เฮ็ดทานพี่น้องนี่ นี่ ดอกน้อยๆนะ เบิดละบ่หมูมันเนาะ ได้ดอกเดียวว่าซั่น เฮ็ดทาน เลาะหอมที่อันนี้ได้เฮ็ดสองสามดอก <laughs> โอ้ยจะแม่นได้หลายคัก ไป อุหนูก็บ่ได้หนู หาเห็ดก็ได้แต่สองสามดอก อาหารก็ได้ หาเห็ดก็เข้าป่านั่นเข้าป่านี่ก็ซอยม้อยอยู่ หึ เห็ดไปซังบัดนี้ อ้า เห็ดถ่านละว่านี่เนาะ มันแต่จมเห็ด เห็ดถ่านหรือเห็ดป่ง อ่ะ ก็สิกินได้เลยแหละเห็ดนี่เนาะเอามือก่อนมานมานมาน พอสิออกเต็มโพนอันนี้เนาะ ก็บ่ ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดหยังบัดนี้ อันนี้ก็เห็ดข้าวแป้ง อุ้ยมันใส่ใส่บนนี้ ได้สองดอก เห็ดถ่านนี่เนาะมันจะออกดำๆนี่ ได้สี่ดอกอะเด้ มาแล้วแต่หาเห็ดเนาะพี่น้อง ได้น้อยหนึ่งนี่ เห็ดก็ได้บ่หลาย พอดีแกงจ้ำน้ำใส่น้ำหลายๆหนูก็บ่ได้ซ้ำ เห็ดก็ได้สี่ห้าดอก ของกินเที่ยงก็ได้ เอาละพ่อแม่พี่น้องหมอฮอนนี่คลิปสักผู้ก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสบายดี จิแม่นบ่มานคัก